สวัสดีค่ะ วริชาลีชมรัตน์ค่ะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนากลาง วันนี้มีเรื่องดีๆที่จะแบ่งปัน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ปักจะมาแชร์เรื่องดีๆนะคะ ให้กับทุกคน วันนี้ปักมีเทคนิคในการแต่งภาพนะคะ ทำยังไงให้เราดูสูงขึ้นนะคะ จากการถ่ายภาพธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือใช้ในส่วนของ iPhone นะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกที่รูปนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่แก้ไข นะคะ แล้วเราก็ไปดูตรงช่องในเรื่องของการปรับนะคะ แล้วเราก็มา เลื่อนมานะคะ มาดูในในส่วนของแนวตั้งนะคะ แล้วเราก็เลื่อนมาที่ เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ เห็นไหมคะ ภาพมันจะดูสูงขึ้น เราจะดูสูงขึ้นทันทีนะคะ เราพึงพอใจในความสูงเท่าไหร่นะคะ เราก็หยุดไว้ที่ระดับนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็ได้แล้ว นะคะ เสร็จสิ้นนะคะ ถ้าเทียบกันกับภาพเดิมนะคะ ต่างกันไหมคะนะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะ เรื่องดีๆที่ไว้แชร์ให้กับทุกคนนะคะ ได้แต่งภาพสวยๆกันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องดีๆที่มีไว้แบ่งปันนะคะ ที่ปักได้แนะนำหวังว่า เรื่องดีๆนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์ แล้วก็มีความสุขในการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ